เฮ้ย เห็นผมไหมครับ ผมอยู่ทางนี้ครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆสิ เห็นผมแล้วสินะครับ รู้ไหมว่าผมคือใคร ผมคือหนอนแมลงทหารดำครับ เห็นผมตัวเล็กแบบนี้ รู้ไหม ผมมีส่วนช่วยให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น ด้วยการสามารถช่วยกำจัดขยะได้ด้วยนะ งงใช่ไหมล่ะ งั้นวันนี้ผม ตัวแทนเหล่าหนอนแมลงทหารดำทุกตัวจะพาทุกคนไปรู้จักขั้นตอนการกำจัดขยะด้วยการเลี้ยงหนอนแมลงทหารดำที่เขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการแบบละเอียดเลยครับก่อนจะไปรู้จักวิธีการกำจัดขยะ ผมจะพาทุกคนไปรู้ที่มาที่ไปของขยะเหล่านี้ก่อนว่าเราได้ขยะมาจากที่ใดบ้าง โดยพระเอกหลักของเราในขั้นตอนนี้คือ พี่ๆพนักงานเก็บขยะกับรถขยะไม่เทรวมคันนี้นี่แหละครับ ที่มาของขยะเหล่านี้ก็ไม่ใช่ที่อื่นไกลเลย ไม่ว่าจะเป็นของเสียจากการผลิตในอุตสาหกรรมอาหาร ของเสียจากโรงอาหารจากหน่วยงานรัฐ หรือเอกชน แหล่งชุมชนต่างๆของเสียจากการขายสินค้าในห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าทั่วไป ของเสียจากการทำเกษตรเป็นต้น พี่ๆพนักงานทุกคนก็จะมีหน้าที่มาเก็บขยะกันแบบนี้ในทุกๆเช้าเลยล่ะครับ เพราะฉะนั้นผมขอความร่วมมือจากพี่ๆทุกคนช่วยกันแยกขยะอินทรีย์เหล่านี้ออกจากขยะรีไซเคิลให้ผมก่อนทิ้งด้วยนะครับ เมื่อเก็บขยะครบทุกจุดแล้วรถขยะไม่เทรวมก็จะเดินทางไปยังจุดหมายต่อไป นั่นก็คือโรงเรือนกำจัดขยะด้วยหนอนแมลงทหารดำและนี่ก็คือโรงเรือนที่ใช้กำจัดขยะอินทรีย์และเป็นที่ที่พวกผมอาศัยอยู่ครับ โดยโรงเรือนแห่งนี้จะแบ่งออกเป็น 6 โซนดังต่อไปนี้ โซนที่ 1 โซนรับขยะอาหารและหม้อบดอาหาร โซนที่ 2 โซนอนุบาลหนอน โซนที่ 3 โซนเพาะพันธุ์ โซนที่ 4 โซนโรงบินสำหรับตัวแมลงวางไข่ โซนที่ 5 โซนเลี้ยงหนอนสำหรับช่วงวัยนี้ของผมเป็นช่วงที่กำจัดขยะอาหารได้มากที่สุดครับ เนื่องจากวงจรชีวิตของหนอนแมลงทหารดำอย่างพวกผมคือการกินตลอด 24 ชั่วโมง สามารถกินอาหารได้ทุกชนิด และกินได้ในปริมาณมากๆ ทำให้พวกผมจะกินอาหารเป็น 2 เท่าของน้ำหนักตัวในทุกๆวัน และการเติบโตของพวกผมจะมีขนาดพันเท่า เปรียบเสมือนคนคนหนึ่ง สามารถขยายขนาดตัวเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่นั่นเอง ทำให้ไข่หนอนแมลงทหารดำ1 กิโลกรัม เมื่อเพาะจนกลายเป็นหนอนโตเต็มวัยแบบพวกผม จะสามารถกำจัดขยะได้มากถึง 13 ตันเลยทีเดียว นับได้ว่าพวกผมเป็นผู้ย่อยสลายตามธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพมากๆ โซนที่ 6 โซนโรงปุ๋ย ซึ่งวิธีนี้สามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่าวิธีทำปุ๋ยหมักได้ถึง 47 เท่าอ้อ ผมลืมบอกไป นอกจากพวกผมจะสามารถย่อยสลายกำจัดขยะได้แล้ว ยังสามารถนำพวกผมไปเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์ได้อีกด้วยนะครับ ดังนั้นจากการใช้ประโยชน์จากโรงเรือนแห่งนี้ในการนำมาช่วยย่อยสลายขยะอาหาร จากขยะอาหาร 1 ตันจะได้หนอนโตเต็มวัย 600 กิโลกรัมสำหรับนำไปเป็นอาหารสัตว์และได้ปุ๋ยมากถึง 300 กิโลกรัม ซึ่งแนวคิดและกระบวนการทำงานของโรงเรือนแห่งนี้ได้นำมาใช้ปฏิบัติจริงๆกันแล้วที่วิสาหกิจชุมชนสวนต้องเก้าตำบลบางขโมดอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี แล้วพบว่า 1. สามารถกำจัดขยะอินทรีย์ได้วันละ 200 ถึง 250 กิโลกรัมต่อวัน ซึ่งลดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นกว่าการใช้วิธีกำจัดขยะระบบเดิม 2. หนอนแมลงทหารดำในช่วงตัวเต็มวัยสามารถนำมาเลี้ยงปลา สัตว์ปีกและหมูได้ 3. ปุ๋ยหมักที่เป็นผลจากการกำจัดขยะอินทรีย์นำมาใช้ในแปลงเกษตร ปลูกข้าวและแปลงผักได้ ดังนั้นกระบวนการนี้จึงถือเป็นหนึ่งเครื่องมือในการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้คนในชุมชนได้ ขณะเดียวกันยังตอบโจทย์ความร่วมมือกับนานาชาติในการช่วยกันลดภาวะโลกร้อนได้เป็นอย่างดี เพราะลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 47 เท่าของกระบวนการเดิม และที่สำคัญเป็นการยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พึงนำมาช่วยกันส่งเสริมให้ดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ซึ่งจากการดำเนินการที่วิสาหกิจชุมชนสวนต้องเก้าพบว่าขยะอินทรีย์ 100 กิโลกรัมจะทำให้ได้หนอนแมลงทหารดำเพื่อมาใช้เป็นอาหารสัตว์ประมาณ 60 กิโลกรัม และได้ปุ๋ยประมาณ 30 กิโลกรัม ซึ่งช่วยให้เกษตรกรลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารสัตว์และลดค่าใช้จ่ายจากการซื้อปุ๋ย นอกจากชุมชนดังกล่าวในไทยยังมีการใช้หนอนแมลงทหารดำในการกำจัดขยะอาหารอย่างแพร่หลายในต่างประเทศอีกด้วย เป็นยังไงล่ะ พวกผมได้โกอินเตอร์ด้วยนะ ทุกๆคนคงเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าโรงเรือนแห่งนี้และหนอนแมลงทหารดำอย่างพวกผมมีประโยชน์มากมายขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายสำหรับอาหารสัตว์ ลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะ ช่วยสร้างองค์ความรู้สร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมให้กับเกษตรกร ลดการเกิดภาวะโลกร้อน ลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากการกำจัดขยะไม่ถูกวิธี ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ในประเด็น BCG in Action Zero Waste ที่มุ่งเน้นไปที่แหล่งโปรตีนทางเลือกใหม่จากแมลง และการนำของเสียกลับมาใช้ใหม่ ทางกรุงเทพมหานคร สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทเจเนซิกเอ็กซ์จำกัด บริษัทดาวเคมีคอลประเทศไทยจำกัด ร่วมด้วยวิสาหกิจชุมชนสวนต้องเก้า และหนอนแมลงทหารดำอย่างพวกผม ขอเชิญชวนทุกคนร่วมกันสนับสนุนโครงการกำจัดขยะอินทรีย์ด้วยการเลี้ยงหนอนแมลงทหารดำให้เกิดขึ้นหลากหลายเขตพื้นที่ในกทม รวมไปถึงอาจขยายโครงการนี้นำไปใช้ได้ทั่วประเทศไทย เพื่อร่วมกันช่วยสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมของบ้านเราให้น่าอยู่ขึ้นต่อไปครับ ขอบคุณครับ